สวัสดีครับคุณพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับหลับดีมีสุขครับผมครับ
ใช่ค่ะ การนอนเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะโค้ชพี่ตุ้ม
ใช่ ครับผมวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะนอนหลับให้มันเพียงพอนะครับอย่างน้อย
ค่ะ
หกถึงเก้า ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ
ค่ะอยู่ในช่วงนี้นะคะแล้วก็โค้ชพี่ตุ้มคะ
ครับผมครับ
ไม่ว่าเราจะดูแลสุขภาพด้านอื่นดียังไง แต่ถ้าเราไม่ได้นอนเนี่ย ร่างกายก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเคล็ดลับหลับดีมีสุขข้อแรกกันค่ะ
ครับผมข้อที่หนึ่งนะครับก็คือว่าปรับอุณหภูมิของห้องให้เหมาะสมนะครับเหมาะสมตรงนี้หมายความว่ามันไม่หนาวเกินไปและไม่ร้อนเกินไปบางครั้งมันสะดุ้งเพราะอะไรมันหนาว
ค่ะ เนาะ มันรู้สึกหนาวเนาะ
ใช่ไหมครับหรือมันร้อนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เรานอนแล้วนอนหลับไม่สบาย
อึดอัดถีบผ้าห่มกันไป
ใช่
นะคะ
นะครับโอเคข้อสองครับ
โอเคข้อที่สองค่ะ ปิดไฟให้ให้มืดนะคะโดยมีเทคนิคการปิดไฟมาฝากด้วยนะค่อยๆปิดทีละดวง
ครับผม ครับ
ทีละดวง ทีละดวงค่ะ
ครับ
จนถึงดวงสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นพวกไฟหัวนอนหรือไฟที่ใกล้ที่นอนเรามากที่สุดค่ะ
ครับผมข้อที่สามก็คือว่าปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับก่อนประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆก็คือครึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นอย่างต่ำตรงนั้นนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือหรือเป็นแท็บเล็ตก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมครับถ้าเราเอ่ออยู่ในห้องนอนก็คือควรจะวางให้มันห่างจากหัวนอนของเราหรือหมอนของเรานะครับอาจจะอยู่ที่ส่วนหนึ่งของห้อง
อ่า ค่ะ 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 ห่างออกไปนิดนึงอ่า
ครับผม นะครับ
ข้อต่อไปข้อที่สี่นะคะ ก็คืองดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
อ่าครับผมครับ
หรือแอลกอฮอล์เนี่ย ก่อนนอนสัก สี่ ชั่วโมงอ่า
ครับผมครับอ่าเพราะว่าในส่วนของคาเฟอีนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมันจะทำให้เราตื่นตัวมันทำให้เราอาจจะนอนไม่หลับเลยตรงนั้น
หลับไม่สนิท ค่ะ อ่า แล้วหรือว่าถ้าหลับก็รู้สึกว่าหลับไม่สนิทนะคะ
ครับผม ใช่ ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วมาข้อสุดท้ายก็คือว่าเข้านอนเป็นเวลานะครับเช่นถ้าเผื่อว่าเราเข้านอนตอนสี่ทุ่มก็พยายามทำให้เป็นนิสัยก็คือสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับการที่เราสร้างเป็นนิสัยแบบนั้นเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีระบบจำโดยอัตโนมัติว่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลานี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มง่วงทันทีตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเข้านอนให้เป็นเวลาครับผม
ค่ะ ก็เป็น ห้า ข้อเคล็ดลับหลับดีมีสุขจาก
โค้ชพี่ตุ้มครับ
และโค้ชพี่กุ้ง
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ